สวัสดีครับผมบ่าววีออนทัวร์ครับ บรรยากาศ เช้า ที่ ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะครับ เอาบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ ล้อมรอบด้วย อยู่ที่ไหนนะครับ นี่นะครับ360 องศา นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่ ป่าธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ป่าธรรมชาติธรรมดาครับ เป็นป่าสวนยางครับ ป่าสวนยาง ทั้งนั้นเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ นอนอยู่นี่ครับ บ้านพักสวนยาง เอา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
บ่าววีออนทัวร์ครับ
ทัวร์
ก็
บรรยากาศ
มื้อนี้ ตื่นแต่เช้าครับ
เอา ที่
เอาบรรยากาศ
ร อบด้วย
แถว
ธรรมชาตินะครับ
สวนยางครับ ว่าเมื่อคืนพักอยู่ที่บ้านพักสวนยางครับ
ตอนเช้าๆครับ
อยู่ที่เมืองเลยครับ
ล้อมรอบ
ก็เลยก็ หาบรรยากาศแบบธรรมชาติ
ที่ไหนนะครับ นี่
บรรยากาศ แถวต่างจังหวัด
360 องศา
มาให้รับชมกันนะครับ
นี่ ตอนนี้ผมอยู่
เป็น สวนยาง
ที่
ทั้งนั้นเลยครับ
ป่าธรรมชาติครับ
เนื้อที่นี่ก็ประมาณ
ไม่ใช่ป่าธรรมชาติธรรมดา
2 ภูเขาครับ
เป็นป่าสวนยาง
ทางขึ้นมาก็ลำบาก
ป่าสวนยาง
รถธรรมดานี่ถ้า
ทั้งนั้นเลยครับ
เจอฝนตกแล้วเรียบร้อยครับอย่างของผมนี่
เมื่อคืนนี้ นอนอยู่นี่ครับ
รถคันนี้เจอฝนตกแล้วเรียบร้อยครับ
บ้านพักสวนยาง
ปีนเขาบ่ได้เลยครับ ต้องใช้ รถโฟร์วีลอย่างเดียวครับ
บรรยากาศตอนเช้านี้
ที่จะลาก หรือไม่งั้นก็ใช้รถไถ
เย็นสบายเพราะเมื่อคืนนี้
ลากขึ้นนะครับ
ฝนลิ้น
ทางมันชันครับทางมันชันแล้วก็ลื่น
อากาศเลย เย็นสบาย
ตอนนี้ผมก็ เอาบรรยากาศ ที่สวนยาง
ผมก็เอา
แถวบ้านทินครับแถวบ้านทิน
ป่าสวนยาง
มาให้รับ มาให้เบิ่งมาให้ชมกันนะครับ
อยู่ที่ เมืองเลยครับ
ว่าผม
ก็ตอนนี้ผม
อยู่เมืองเลย ว่าผม ไปเฮ็ดหยังแหน่ นะครับ
อยู่ที่เมืองเลย
ก็ แต่ว่าบ่กล้า บุกเข้าไปถึง
เพราะว่า
นะครับในป่าสวนยางแท้ๆนะครับ
ช่วงนี้ก็
เพราะยุงหลายครับอันตราย
ไปต่างจังหวัด บ่อยครับ
บ่กล้าสู้กับยุงครับ
ก็เลย
ยุงหลายอีหลีครับแถวเมืองเลยแถวป่าสวนยางนี่
จะ ไป
จากนั้นก็
นครพนม
หาที่
แล้วก็
โล่งๆแล้วก็
มาที่เมืองเลยครับ
หามุมดีแล้วก็
เอา ป่าสวนยางจาก
ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งนะครับ
เมืองเลย มาให้ ได้ชมกัน
ก็
ทิวทัศน์
บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณ6 โมงครับ6 โมง อากาศก็ยังครึมๆอยู่
สวนยาง
ฝนก็ ทำท่าที่จะตก นะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับผมบ่าววี.ออนทัวร์ครับ
มื้อนี้อีกเป็นมื้อหนึ่งนะครับ
เช้านี้
หลังจาก
ที่
มื้อนี้เจอฝนนะครับเจอฝนยังหนักเลยครับ
ป่ายาง ก็
เปียกปอน จะต้องเอารถโฟร์วีล เข้ามาครับ
ทดสอบแตกป่ายาง เช้านี้
แล้วผมจะ
รถโฟร์วีลคันนี้นะครับ
เอาบรรยากาศ
ทางนี้
วัด เส้นทาง จากบ้านถิ่นเข้ามาในสวนยางนี่มัน
เสร็จเรียบร้อย
เป็นแบบไหนครับ หาเรื่องโหด ของทางรถเล็กครับ
ไปมานี่ไป
นี่นะครับรถผม
ใช้รถลากขึ้นไปแล้วครับ
เจอเลยครับต้องใช้รถ อีแต๊กลาก
ไป เราลากอย่างเดียว
ลองเดินขึ้นบ่ได้ครับ แล้วผลสุดท้ายก็ นะครับลากขึ้นไป ต้องลากขึ้นไป ลื่นครับพนนขณะผมเดินนี่ผมยัง เดินบ่ทันเลยครับ ขณะใช้ ถอดเกิบแล้วยางตีนเปล่ายังยางบ่ทันเลยครับมื่นครับมื่น ทางเส้นนี้มื่น ต้องมาเป็นรถโฟร์วีลเลย ขึ้นบ่ได้แท้เลยครับ ต้องใช้รถอีแต๊กลากขึ้นครับ พอดีว่า มันมีรถอีแต๊กประจำอยู่ ก็เป็นสวนยางของ เฒ่าแก่คน เสื้อแดงๆนี่แหละครับที่เป็นเจ้าของที่นะครับ ผมก็มาพัก อาศัยก็อยู่ที่บ้านของเพิ่นนี่ครับ ที่เมืองเลย นี่ครับ เดินหอบนะครับ ถนนมันลื่นยาง ยากครับ เบิ่งนะครับนี่ ถนนทางลงหด ขณะผมย่างขึ้นไปด้วยตีนเปล่าเนี่ยเขาก็ยัง ขึ้นยากอยู่ครับ พอฝนตกเมื่อคืนนี้ รถธรรมดานี่ขึ้นยากเลยครับ เพราะ สองล้อ ขึ้นบ่ได้ครับต้องใช้รถโฟร์วีลอย่างเดียว ครับลากใช้รถอีแต๊ก ลากขึ้นมาถึง จุดที่จะ พอเดินทางได้แล้วครับ มีจุดเดียวนี่แหละครับที่รถขึ้นยากครับ มันชันแล้วก็มัน มื่นครับ
ไปครับทางวิบาก สวนยาง เมืองเลย
หลังจากผ่าน อันนั้นไปแล้ว ก็ ขากลับมาก็เอารถโฟร์วิวคันนี้มาครับ
ดูครับเส้นทาง กำลังจะไป
แต่เช้านี้จะดูว่า รถโฟร์วิว จะบุกเขา
ฝนตกถนนลื่น
ได้ส่ำใดครับ รถโฟร์วิวเอาของ เจ้าของสวนมา
รถธรรมดา
นอนพักอยู่
ขึ้นเขาไม่ได้
ที่ บ้านในสวนยางนี่นะครับ
ต้องใช้โฟร์วีลอย่างเดียว
ตอนนี้ผม อยู่ข้างหน้าครับ ว่าจะถ่าย คลิปทางทรหดของป่าสวนยางแถว
เอา บรรยากาศ
บ้านถิ่นเมืองเลย
ทาง
มาให้รับชมกันนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ผมบ่าวเวียนทั่ว ได้ทั่วต่างจังหวัดเที่ยวนี้
สายลมโหด
นะครับ
ของ
ก็หลัง
ป่าสวนยางเมืองเลย
จากที่ไปนครพนม เข้ากาฬสินธุ์ แล้วก็ มาจบที่ เมืองเลยครับ
ฝนตกถนนลื่นรถธรรมดา
เส้นทาง
ขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ย
ในป่าสวนยาง
ต้องใช้รถโฟร์วีลอย่างเดียวเลย
ทางชันทางลื่นฝนตกเรียบร้อยครับ รถธรรมดาไม่ต้องพูดถึงมอเตอร์ไซค์ก็พอมาได้
ดูครับกำลังขึ้น นี่แหละตรงนี้นะครับรถธรรมดาขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ย
แต่ฝนตกแห้งแล้วเรียบร้อยเลยครับ
วิ เอา
ไปใส่บ่ได้เลย แต่บ่ มีรถโฟร์วีล เรียบร้อยครับ มีแต่จุดนี้แหละครับจุดที่มัน
โล แต่โลขึ้นเอา
ถน นลื่น นะครับทางลื่น ลื่นครับ
ถ้าไม่ใช่รถโฟร์วีลนะครับขึ้นไม่ได้แล้วครับแล้วรถธรรมดาแล้วรีวิวไม่ต้องไปไหนแล้วครับ
แต่โฟร์วีล ก็ ขึ้นได้ครับ พอขับเคลื่อนไปสี่ล้อ พาไปได้ นะครับ
ทางในป่าสวนยาง มันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ
นี่แหละครับผมบ่าวเวียนทั่วมา
ไม่ใช่ทางลาดยาง
สมบุกสมบันแต่ในป่าสวนยางที่เมืองเลยครับ นานๆได้ออก คลิปต่างจังหวัด นะครับ
ขึ้นจาก
แต่นั้นก็จัด
ถนนนี้มาแล้วก็
ให้เป็น
ไม่มีอะไรแล้วครับ
อีก ครั้งนะครับ บรรยากาศต่างจังหวัด แต่ส่วนมากผมก็อยู่แต่ ในกรุงเทพนะครับทำงานประจำอยู่ในกรุงเทพ
เนี่ยดูทางนะครับว่าผม กล้องมันสั่นขนาดไหน
ทำ YouTube ก็
ทางโยกเยกโยกเยกครับ
ทำควบคู่กันไปนำครับทำงานไปนำ
โอ้ย
นะทำ YouTube ไปนำ ฉะนั้น เพื่อนๆก็คงเข้าใจผมนะครับ
ทางเข้าป่าสวนยางก็อย่างเงี้ย
ทำงานประจำแล้วก็ทำ YouTube ไป
อันนี้ขาออกเลยครับ
แต่บางครั้ง อาจ จะบ่มีคลิปออกมา เพราะบ่มี สถานที่ที่จะ ไป ที่เอื้ออำนวยยิ่งตอนนี้ก็ลำบาก มากๆเลยนะครับเพราะว่า กฎของ YouTube ออกมาใหม่ ก็
ทางเล็กนิดเดียว
พยายาม จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
รถนี้ ฝนตกตลอด
อยู่ให้รอด
รถธรรมดาขึ้นมาไม่ได้
นะครับ ไม่เคยท้อ นะครับไม่เคยท้อ จะสู้ต่อไปจนถึงที่สุดนะครับ การทำ YouTube ต้องมีใจสู้ครับ
ดูครับเส้นทาง
อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย สู้ไปเรื่อยๆ
ฝนตกทั้งคืนนะมั้งเนี่ยน้ำไหลตามทางเนี่ย
ขาลงแล้วครับขาลงไม่ใช่ปัญหาขาลงใกล้ถึงถนนใหญ่แล้วครับ ใกล้จะหอดแล้วครับถนนใหญ่
โยก โอ้ โยกเยกโยกเยก
อีกแป๊บเดียวก็ถึงถนนใหญ่แล้วครับ ทาง ขาลงเขานี่มัน ก็ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
บ่าววีออนทัวร์ตะลุยป่าสวนยางครับ ถนนก็ลื่นฝนก็ตก พายุเข้าพอดีเลย
ช่วงนี้ตะลุยเมืองเลยอย่างเดียวครับ
เข้ามาก็ลำบากออกก็ลำบาก
ตะลุยในป่าสวนยางอย่างเดียว
เกือบจะถึงถนนใหญ่แล้วครับเกือบจะถึงถนนใหญ่แล้วครับอีกนิดเดียว
เห็นถนนใหญ่แล้วครับแวบๆเห็นถนนใหญ่แล้วครับ ลงจากเขาจากป่า สวนยางออกมาแล้วครับ
น้ำไหลตามทาง แสดงแต่แถวนี้ฝนตก
มุ่งสู่
ทั้งคืนเลย
บ้านถิ่น ไปบ้าน เจ้าของ สวนยางครับ ต้องเอารถไปคืน ให้เพิ่นนะครับ
เอาละครับสู่ถนนใหญ่นะครับทางปลอดภัยแล้ว
หลังจากเลิกงานมาก็เอารถโฟร์วีลเข้ามาเหมือนเก่าครับ